มาพบกับเตนะคะในคลิปความรู้ที่เตแปลมาจากภาษาต่างประเทศนะคะ ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกดติดตามเตได้ทุกช่องทางเลยค่ะ มาฟังกันเลยค่ะว่าวันนี้จะมีข้อมูลใด ๆ ที่น่าสนใจสำหรับทุกคนนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆจากเต
สวัสดีค่ะ ปัญหาเรื่องอาหารปนเปื้อน อาหารไม่ได้มาตรฐานเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่เราได้ยินกันเรื่อยๆนะคะ น่ากังวลเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะมากว่าอาจจะเข้ามาช่วยได้ นั่นก็คือบล็อกเชนค่ะ ซึ่งก็เป็นหัวข้อหลักที่เราจะมาคุยกัน มาเจาะลึกข้อมูลที่เราหามากันวันนี้เลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูกันให้ลึกขึ้นหน่อยนะครับว่าศักยภาพของบล็อกเชนในอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็แน่นอนความท้าทายมันก็มีเหมือนกัน จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็จะเห็นภาพรวมว่าเทคโนโลยีนี้จะช่วยเรื่องความปลอดภัย ความโปร่งใสได้จริงแค่ไหน แล้วมันมีอุปสรรคอะไรที่เราต้องดูกันบ้างครับ
ค่ะ เริ่มกันที่จุดแข็งที่น่าสนใจมากๆก่อนเลยนะคะ ข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยชี้ว่าบล็อกเชนสามารถสร้างระบบติดตามสินค้าเกษตรอาหาร ได้แบบโปร่งใสมากๆเลย ตรวจสอบย้อนกลับได้ตั้งแต่แบบว่าฟาร์มจนถึงมือเราเลย ลองนึกภาพว่าสแกนปุ๊บ รู้เลยผักจานนี้มาจากไหน ผ่านอะไรมาบ้าง อะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือหลักการของบล็อกเชนหรือที่เรียกว่า distributed ledger เนี่ย พอบันทึกข้อมูลไปแล้วเนี่ยมันแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ยากมากๆ หรือแทบจะไม่ได้เลย แล้วทุกคนในเครือข่ายก็เห็นข้อมูลชุดเดียวกันหมด มันเลยเกิดความโปร่งใสที่จับต้องได้จริง ซึ่งความโปร่งใสนี่แหละครับสำคัญมากในการสร้างความไว้วางใจ ให้ผู้บริโภคยุคนี้เลยนะ คือเดี๋ยวนี้คนอยากรู้ที่มาที่ไปของอาหารกันมากขึ้นจริง ๆ ครับ
อืม ฟังดูดีมากๆเลยนะคะ มีประโยชน์จริง ๆ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ทุกอย่างมีสองด้านเสมอเนอะ ความท้าทายสำคัญที่ข้อมูลพูดถึงเยอะเหมือนกัน คือเรื่องต้นทุน การจะเอาระบบบล็อกเชนมาใช้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ซื้อโปรแกรมมาลงนะคะ แต่มันคือการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานใหม่หมดเลย ทั้งเซ็นเซอร์ ทั้งอบรมคน เงินลงทุนเริ่มต้นนี่สูงมาก
ถูกต้องครับ สูงมากจริง ๆ แล้วภาระตรงนี้จะไปหนักโดยเฉพาะกับผู้ประกอบการรายย่อยหรือ SMEs นะครับ พวกวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมเนี่ยอาจจะไม่มีกำลังทุนมากพอเท่าบริษัทใหญ่ ๆ คือมันไม่ใช่แค่ค่าเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่มันคือการปรับกระบวนการทำงานทั้งระบบเลย ซึ่งมันเรื่องใหญ่ แล้วก็มีความเสี่ยงด้วยนะครับว่าต้นทุนพวกนี้สุดท้ายอาจจะถูกผลักไปให้ผู้บริโภค ราคาสินค้าก็อาจจะสูงขึ้นตามไปด้วย อันนี้ก็น่าคิดครับ
ค่ะ นอกจากเรื่องต้นทุนแล้วนะคะ ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่ข้อมูลชี้ว่าเป็นอุปสรรคใหญ่เหมือนกัน คือ การขาดมาตรฐานกลางค่ะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างทำหรือเปล่าคะแบบแต่ละบริษัทก็พัฒนาระบบของตัวเองขึ้นมา แต่ยังไม่มี ข้อตกลงร่วมกันหรือโปรโตคอลกลางสำหรับทั้งอุตสาหกรรมอาหาร
ใช่ครับ การขาดมาตรฐานกลางเนี่ยเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเลยครับ เพราะพอมันไม่มีมาตรฐานเดียวกันเนี่ยระบบบล็อกเชนจากคนละเจ้า หรือแม้แต่ใน supply chain เดียวกัน แต่อยู่คนละช่วงกันเนี่ยมันคุยกันไม่รู้เรื่อง หรือที่เรียกว่าขาด interoperability คือความสามารถในการทำงานร่วมกันนะครับ ลองนึกภาพฟาร์มใช้ระบบหนึ่ง โรงงานใช้อีกระบบหนึ่งขนส่งใช้อีกระบบ การจะตามข้อมูลตลอดสาย มันก็จะติดขัดไม่ต่อเนื่อง ข้อมูลอาจจะไม่ครบ ทำให้ประสิทธิภาพความน่าเชื่อถือโดยรวมมันลดลง แทนที่จะเป็นเครือข่ายข้อมูลเดียวกันหมด มันกลายเป็นหย่อมๆไม่เชื่อมกันครับ
อ๋อ ค่ะ เข้าใจเลย นั่นก็แปลว่าประโยชน์ที่เราคาดหวังมาก ๆ อย่างการตรวจสอบย้อนกลับเร็ว ๆ หรือเวลาต้องเรียกคืนสินค้าเนี่ย ก็อาจจะทำได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควร ถ้าไม่มีมาตรฐานกลางมารองรับ ถูกไหมคะ
ใช่เลยครับ ถูกต้องเลย มาตรฐานกลางจึงสำคัญมาก ๆ เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลมันไหลไปได้ตลอด ไม่มีสะดุด ไม่ว่าใครจะใช้เทคโนโลยีเจ้าไหนก็ตาม พอมีมาตรฐานร่วมกัน มันก็จะง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้ทุกคนในระบบด้วยครับ
ค่ะ ถึงแม้จะมีเรื่องท้าทายพวกนี้นะคะ แต่ข้อมูลก็ยังชี้ให้เห็นประโยชน์ด้านอื่นที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน นอกเหนือเรื่องความปลอดภัยโปร่งใสแล้วเนี่ย บล็อกเชนยังอาจจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการ supply chain โดยรวมได้ด้วย เช่น ลดงานเอกสารซ้ำซ้อน หรือที่น่าสนใจคืออาจจะช่วยลดขยะอาหารหรือ food waste ได้ด้วยนะคะ จากการที่ติดตามจัดการสต็อกได้ดีขึ้น อันนี้ก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมไปอีก
ครับ สรุปแล้วจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยจะเห็นว่าบล็อกเชนมีศักยภาพที่น่าตื่นเต้นมากนะครับ ในการยกระดับอุตสาหกรรมอาหาร ไม่ว่าจะเรื่องความปลอดภัย โปร่งใส ประสิทธิภาพ หรือแม้แต่ความยั่งยืน แต่ในขณะเดียวกันอุปสรรคก็มีอยู่จริง ทั้งเรื่องต้นทุนที่สูง แล้วก็ความท้าทายเรื่องการสร้างมาตรฐานกลางที่ทุกคนยอมรับ ข้อเสนอแนะสำคัญจากข้อมูลก็คือว่า ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดในอุตสาหกรรมอาหาร ตั้งแต่เกษตรกร ผู้ผลิต ผู้จัดจำหน่าย หน่วยงานรัฐ ต้องหันมาร่วมมือกันจริง ๆ จังๆ ครับ เพื่อพัฒนามาตรฐานกลาง แล้วก็หาทางทำให้เทคโนโลยีนี้มันเข้าถึงง่ายขึ้นในเรื่องราคาด้วย เพื่อให้เราใช้ประโยชน์จากบล็อกเชนได้เต็มที่จริง ๆ ครับ วันนี้
อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงค่ะว่า สมมุตินะคะ สมมุติว่าเราข้ามเรื่องต้นทุนกับมาตรฐานไปได้แล้วจริง ๆ แล้ว supply chain อาหารมันโปร่งใสปิ้งเลยด้วยบล็อกเชนเนี่ย มันอาจจะมีคำถามหรือประเด็นอื่น ๆ ตามมาอีกไหมคะ ในเชิงสังคมหรือมิติอื่น ๆ จากการที่ข้อมูลทุกอย่างมันเปิดเผยหมดเลย เข้าถึงง่ายขึ้น ก็เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจให้เราไปคิดต่อกันค่ะ
และเพื่อนๆ คนไหนนะคะ อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมคริปโตเคอเรนซีอยากจะเอาจริง อยากจะวางแผนเกษียณ อยากจะจัดพอร์ต อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเรื่องการใช้งาน หรือเกี่ยวกับนวัตกรรมของโลกดิจิตอลที่เรียกว่าคริปโตเคอเรนซีนะคะเตมีหนังสือที่เต้เขียนเองกับแฟนนะคะ เล่ม 1 ชื่อคนธรรมดารวยได้บิตคอยน์คริปโต7ขั้นตอนสู่ความมั่งคั่ง และเล่ม 2 Retire Rich with Crypto เงินฟรีจากการลงทุนนะคะ ก็จะสอนคุณตั้งแต่พื้นฐานเริ่มต้น จนคุณเป็นมือโปรในการลงทุนจัดพอร์ตเกษียณได้เลยค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษ ลด 50%อยู่นะคะ แล้วก็แถมฟรีมินิคอร์สมูลค่า 4,000 บาท ปั้นมือใหม่สร้างกำไร 8 หลัก ถ้าใครสนใจก็รีบเลยนะคะ เพราะว่าหนังสือมีจำนวนจำกัดใกล้จะหมดแล้วนะคะ นี่เป็นการพิมพ์ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ